สวัสดีทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ซิดนีย์โอ้ยลมแรง ถึงโรงแรมแล้วนะคะ เช็คอินแล้ว แล้วก็เดี๋ยวออกไปวูลเวิร์ธหน่อย ซื้อผลไม้ไปกินในห้อง ก็ flight สั้นๆ แป๊บๆ พรุ่งนี้ก็กลับละ ประมาณเที่ยง ตอนนี้ก็ถามทาง กับทาง front ว่าเดินไปวูลเวิร์ธซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆเนี่ย ไปทางไหน เขาก็บอกว่าเดินได้เดินได้ ปรากฏ search ใน Google Map 19 นาที แล้วก็แดดเปรี้ยงมากลมแรงมาก แต่ก็คือสรุปรวมก็อากาศดี ก็เลยออกมาเดินแถวที่โรงแรมเทียบนี่คือโรงแรม ที่ลูกเรืออยู่ก็จะอยู่ในบริเวณของ สนามบินนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคิดถึงเหมือนเดิมเหมือนจะหนาวนะ เดินไปเดินมาเหงื่อแตก เมื่อคืนออกจากกรุงเทพก็ประมาณเที่ยงคืน40นะคะ ก่อนจะอะไรอะไร take off landing ก็บินทั้งหมด 9 ชั่วโมง ตอนนี้ซิดนีย์ก็ต่างเวลาอยู่ที่ 4 ชั่วโมง ก็เลยพอ landing ปุ๊บที่นี่ก็บ่าย 2บ่าย 3แล้ว คือถ้านอนปุ๊บ ก็จะตื่นมาเย็นแล้วก็จะไม่อยากออกไปไหนใช่ปะ ก็ต้องสั่งอาหารที่โรงแรม แต่โรงแรมเขาก็บริการดีมาก เขาบอกว่าเขาเพิ่งเคยรับลูกเรือไทยครั้งแรกเขาก็มา service ดีมาก แล้วก็แบบมี special menu เป็นอาหาร ซึ่งราคาพิเศษมากสำหรับลูกเรือไทย ออกไปหาผลไม้กินมาพูดถึงผลไม้วูลเวิร์ธอยากไปเดินซุปเปอร์วูลเวิร์ธนานก็ดีเนาะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนโควิดซิดนีย์ก็ ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่ ไปแต่ญี่ปุ่นเกาหลี เดือนนี้ก็มี flight เนี้ย flight เดียวซิดนีย์ก็เลยอ่ะ มาดูหน่อยแล้วเป็นอันโชคดีมากที่ ก่อนหน้านี้ flight ซิดนีย์ก็คือต้อง swab จมูกแล้วก็ต้องกักตัวอยู่ในห้อง แล้วก็จะมีอาหารส่งถึงห้องสามมื้อ ข้ามถนนกัน ตอนนี้คือออกมาเดินเล่นได้ ออกมาข้างนอกได้ก็เลยอ่ะออกมาหน่อย <laughs> ซึ่งเมื่อก่อนชีวิตจริงก็จะแบบถึงโรงแรมปุ๊บก็จะเช็คอินนอน แล้วก็จะออกไปแค่ซุปเปอร์ข้างๆ แวะดูต้นไม้ลายทหาร อยากเป็นต้นไม้แล้วก็อยากเป็นทหารด้วย <laughs> แฮกๆแล้วยังไม่เห็นทีท่าเลย คิดว่าจะหลงหรือเปล่า แต่ไม่น่าจะฮึบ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  ถึงยังถึงยังถึงยัง นี่คือสภาพของคน อดนอนนอนไป1 ชั่วโมงถ้วน เพราะว่าปวดต้องฉี่ลงมาปุ๊บก็ขึ้นไปนอนหลับไม่ได้อีกเลย อุ๊ย น่าจะถึงแล้วนะ ข้างหน้า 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 เย้ ถึงแล้วข้างหน้า ถึงแล้ว คนก็เดินสบายๆ อากาศดีๆ เดินได้ ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย สรุปที่เดินเมื่อกี้นะคะ หลงค่ะ เย้ ถึงแล้วข้างหน้า เดี๋ยวต้องถามทางแล้วก็เดินมาอีกทางหนึ่ง หลงตลอด Google Map ก็มี แต่ขี้เกียจเปิด Spotify ไงก็เลยดู map ของทางโรงแรมเอา ก็โอเค แต่ว่ามันก็ไม่ละเอียดก็หลงหลง เนื่องจากเมาเมาเดินเมาเมากันด้วย คิดถูกไหมเนี่ยเดินออกมา หลงทางแวะถามคน เอ้า เลยมาอีก ไม่ใช่ ไปค่ะ โอเค ถึงแล้วนะคะ มี Priceline อยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ มีร้านอาหารเยอะ ญี่ปุ่น เวียดนาม จีน หลงประมาณ4ตลบนะคะ เมื่อกี้เจอคนไทย <laughs> เขาไปถามเขาว่าคนไทยหรือเปล่าครับ เขาก็บอกว่าเลี้ยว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 มาทางนี้ เฮ้ยมันอยู่ล้ำลึกมาก ถ้าไม่ถามคือหลง นี่คือถ้าไม่ถามคือหลงเนาะ ข้างหน้านี้ <laughs> ตอนนี้พิมพ์ถึงห้องแล้วนะคะทุกคน อาบน้ำ เดี๋ยวจะกินอะไรนิดหน่อย แล้วก็เตรียมงานค่ะกับ เดี๋ยวพาทัวร์ห้องดีกว่า สไตล์ budget hotel แค่นี้เลย ส่วนของห้องน้ำนั้น <laughs> ก็มีการตากผ้าอะไรบ้าง โอ้เมื่อกี้เดินเมื่อยมาก เข้าซูเปอร์ก็รีบช็อปรีบออก ตอนแรกก็โอ้ยผลไม้ใส่ใส่ใส่ ไม่ไหว หยิบออกหยิบออก เดินไม่ไหวถือหนัก เดี๋ยว ดูหนังละ แล้วก็กินอันนี้ วาซาบิของคนใครหรือเปล่า เป็น potato salad แกะก่อน หิว ชั้นแรกนี่ หอมชีสมากผสมลงไปตายแล้วว่าเอาช้อนมาเปล่า เดินกินมันในห้องน้ำ อร่อยมากสดชื่นมีคาวๆ smoke อร่อยมาก โอ้ ไปละเดี๋ยวไปดูเรากิน ไปด้วยดู Netflix ไปด้วยนะ อาหารหน้าตาอย่างนี้นะคะทุกคนเห็นแบบเละๆแบบอะไรเนี่ยชีสโหแล้วให้ชีสเยอะมาก อันนี้คือราคา10 เหรียญ แล้วเยอะมาก ต้นหอมชีส potato ซอส ทุกอย่างนัว ขออนุญาตกินไปดู Netflix ไป
Spend a couple thousand just to cruise in. Shawty said she love me, but it's
คืออะไรกินอยู่แล้วก็ลืมทาครีม
In the music, well, that's okay.
ดูวิวข้างนอกกันหน่อย
My whole day. Thank the Lord up above, get the cream on the side, make you laugh to no end. That's the stuff that I love, la la da da da.
ริมถนนใช่
We can be friends if you
โรยด้วยบลูเบอรี่ นี่คือการมา บิน แล้วนอนค้างครั้งแรกหลังโควิดในรอบเกือบ2 ปีช่วงนี้มาสูดอากาศช่วงนี้อากาศดี 19 องศา แต่คงไม่ได้ไปไหนเวลามันน้อยเข้าเมืองต้องนั่งรถไฟเข้าไป เดี๋ยวก็นอนละ จบการรีวิวซิดนีย์ค่ะเราไปดู Netflix กันนะ